พี่น้องเบิ่งนี่ สายยาเต็มตายอมแพ้ละเด้อบ่เอาแล้ว บ่เอาแล้ว พี่น้องมันจะได้เปิดแฟตเอาเลยเด้อนี่ โอ้ย เนี่ยเนี่ย เยอะเกินปุยมุ้ยไปไหมเนี่ยโอ้โห พูนะ พี่น้องเอ้ยจะแม่นศาสตร์ผู้ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนหลายกระดอกกระเดีย สุกี้ไปได้ยังไงนี่ดูสิ โอ้โห
วางตากไว้เดินเข้าไป
อือหือ ช่องพอดีเลยตะวันช่องพอดีป่า <laughs> โอ้
โอ้ยเดินเข้าไปเมื่อกี้นี่ฮะ
หมาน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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อน
พี่น้อง เออสุกี้หมานขนาดเลยอืม
ขนาดเลยนะหุ่นเต็ม
ข้างอันนี้มันสิเป็นสีสมทางนี้แต่ว่าทางนี้มันสิเป็นสีอันหัวออกขาวๆสูงยาวเขาดีเหมือนเจ้าของเลยนะ
จ้ะ อืม
ว้าว <laughs> เออเออลม กล้องกันนี้คนคนกันนี้กล้อง <laughs> มันสิล่มพี่น้องเลยขอโทษขออภัยจ้า อู้สวย
สวยงามเห็นไหมเนี่ย
อื ม งามมากขาอวบๆอ้วนๆเลยแกงก็แซ่บนะรุ่นนี้นะ
จ้า
อืม <laughs> ดอกนี้ก็แห้งคักบาดนี้ อู้ เจอเธอเมื่อเธอแก่ นี่นี่ดอกหนึ่งนี่เห็ดเพ้อเวอร์อยู่นี่จ้าโอ้ยพูนอีกดอกหนึ่ง โอ้ยสะอ่อนเพิ่นเด้ แต่ว่าเฮามาบ่ทันเพิ่นพี่น้องเพิ่นเฒ่าก่อนจ้า นี่อันนี้ก็จุมจุมลูกเพิ่นอยู่ตรงนี้นี่ จุมจุม โอ้ยมาเด้อขวัญเอ๋ยได้ลูกจุมจุมแล้ว นี่ นี่ อู้ขาใหญ่ขนาดจี้อุ้ย โอ้ โอ้ บืดนี่พี่น้อง เท่าตลอดเลยช่วงนี้ โอ้ แม่แต่เฮ็ดเท่าๆบ่ทันจักหน่อยเลยจ้าเท่าแล้วเฮาก็บ่เอาจ้า อุ้ยนี่พี่น้อง เนี่ยสองดอกอันนี้แม่เพิ่นนะจ้านี่ นี่สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกเจ็ดว้าว อ้าวอันนี้ไม่เอา เราจะเอาอันหนุ่มๆอ่อนๆเล็กๆ <laughs> นี่อันที่เราชอบ แต่เราก็จะมาเอาอันเล็กๆตรงนี้ นี่อ่อนๆนี่พี่น้อง จุ่มๆนี่ จ้า
No.
เอิ้นพี่บ่ได้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนแป๊บนึง พี่ โอ้เห็ดซุ่มนี่กำลังออกน้องเลยนี่ จุ่มนี่ได้สี่ดอกหน่อยพี่น้อง ห้าดอกจ้านี่ จึ๊บ นี่ อืม ห้าดอกจ้า แต่อันนี้มันเล็กก็ไม่เอานะจ๊ะ หนึ่ง สองสามสี่ ห้าผู้แม่เพิ่นนะห้ามึงจุบเจือได้มองเนี่ยมันกำลังเกิดได้น้องเอ้ย เอ้าบ่แม่นเหยียบเห็ดบ่นี่ <laughs> อีหลี โอ้ยเหยียบเห็ดแปดแปดนอนน้องเอ้ยพุ่นนะ บ่เห็น บ่เห็นนี่นะ นี่นะนี่นะพี่น้องนี่ แปดแปดเลยน้องเอ้ย โอ้เสียดายจังเลย เอาไว้หมองเก่าจ้าบ่เอาบ่เอา จีจุ่มนี่เขาได้ หลายเติบอยู่จ้า นี่จ้าจุ่มนี่ตัดตีนแล้ว ได้แปดดอกจ้าพี่น้อง เหยียบถิ่มดอกหนึ่ง บ่เห็นเนาะ เอ้ยนี่นะพี่น้อง นี่ป้านี่หัวสีสมด้วยจ้านี่ สมบ่ขาวเด้ป้านี่ ใหญ่ใหญ่พี่น้องใหญ่ นี่จ้าพี่น้อง หมูเพิ่นยายเพิ่นแต่บ่เอาดอกดอกนะ เอาดอกแบบนี้ ขาอุบอวบนี่ เพีย นี่ดอกหนึ่งนี่ <laughs> หนักแล้ววะติ กิ้ว โอ้ดอกนะโอ้นี่ดอกหนึ่งทางในพู ดอกนั้นได้อยู่ดอกดอกนะพี่น้องพู เดี๋ยวเดี๋ยวจับมันก่อนว่ามันได้บ่ โอ้แข็งอยู่จ้า เอาเอาแข็งนี่ อืม เดี๋ยวไปเบิ่งดอกนั่นปะ ว่ามันสิได้บ่ คันมันเฒ่ายายติ๋มก็บ่อยากเอาดอกจ้า ไม่ อืม เหมือนมันจะได้อยู่นะเนี่ย อืมแข็งอยู่จ้าเอาก็เอาเนาะนี่พี่น้องมึงนี่บ่ให้เอาได้จังได้มึงในขาก็แข็งแข็งดอกก็แข็งแข็งไปไปต่อจ้ะนี่ดอกน้อยๆนี่พี่อยู่ทางพี่สุกี้นี่อยากได้ดอกน้อยๆแบบนี้นี่จุ่มนี้เขาได้หาดอกพี่น้องเฮาก็บ่เอาดอกแก่จำนี่เฮาเอาได้จ้าดอกนี้ก็งามงามนี่สีส้มโอ้ยเอาเปาะอยู่นี่ <laughs> ดอกเดียวโกโดนี่จ้าพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋มเอาซ้ำนี่จ้ายายติ๋มบ่เอาหลายเด้อมื้อนี้เด้อแบกลงเขาแล้วมันหนัก <laughs> มื้อนั่นนั่นหาบเอามื้อนั่นนะโอ้เจ็บบ่าจนว่ามื้อนี้สิพายเอาได้มื้อนี้อืมพอดีมื้อนี้สองหม้อเบิ่งแน่พี่น้องสิกลับบ้านแล้วก็เห็นกะโอ้ยนออดบ่ได้ดอกเอาจนเอาจนเอาก่อนอืมโอ้ยเนาะว่าสิบ่เอาก็ได้เอาพี่น้องเอ้ยคันบ่เอาเพิ่นก็สิเฒ่าถิ่มจ้าตัดตีนก่อนพี่น้องโอ้ยพี่น้องไอเห็ดเพอเบอร์อยู่สองดอกนี่ก็ได้โอ้ยเนาะสะอ่อนเห็ดจ้าโอ้ดอกนี้ได้อยู่นี่มึงนะคนเห็ดก็จะออกให้คนกินพี่น้องเอ้ยจังแม่นศาสตร์ปีนี้สะอ่อนจ้าเห็ดออกหลายหลายอังกฤษปีนี้ขาวขาวเอาได้อยู่จ้ามึงแน่พี่น้องพี่น่ะจำนงเก็บกองไว้เออผู้แม่นของโตเบิดแม่นบ่นี่เปิดปาดพี่น้องผู้อู้ยสอนเห็ดบู๊ย <laughs> บัดสิเมื่อเลยเห็นหลายพี่น้องเอ้ยอ่อนซอนโอ้ยเนาะเก็บเอาเก็บเอาเต็มป่าเต็มดงพี่น้องเอ้ยอ่อนซอนบอกแล้วว่าให้มาหมองนี่ก่อนบ่มาเนาะ
เต็มปากค่ะ
<laughs> เต็มป่า
อุ้ยยายติ๋มก็ได้เยอะนู่นคุณ
มึงเนี่ยอืมจนบ่เอาแล้วนะพี่น้องเอ้ยดอกนี่ก็ได้อืมอืมอืมมันหนักบ่เอาแล้วพุ่นนะมึงนี่โอ้โหพุ่นนะพี่น้องโอ้ยสะออนเปิดเปิดโอ้โห ดอกนั่นนั่น <laughs> พี่น่ะเอาอยู่บัดนี้
บ่เอาหนักแล้ว
<laughs> หนักแล้ว นั่นเป็นไดอย่าจื้อบาดนี้นักบ่เอาฮอตเฮ็ดพี่น้องเอ้ยสุกี้ก็ได้
หนักหนัก
อืม
ฉายาเต็มตายังถอยเลย
อืม สายยาเต็มตาก็ถอย พี่น้องมึงเนี่ยผู้
เนี่ยถอนไปให้พี่ยงก่อนเลย
โอ้ยพุ่นนะ ผู้ผู้ผู้พี่น้องโอ้ยมาสะออนซอยยายติ๋มนะจ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ ผู้ ผู้โอ้ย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 อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้องจ๋า แข็ง โอ้ยอ่อนซ้อน ฉายาเต็มตาก็ไม่เอาแล้วนี่ <laughs> ฉายาเต็มตา จนถอยเลยเนาะ พี่นะพี่น้องอู้สามสองดอกนี่ เพอ สาม สามดอกสี่ดอก ห้าดอกหกดอกอุ้ยเจ็ดดอก อุ้ยพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนเด้ โอ้ยเนาะ พี่น้องจ๋าสะออนเด้โอ้ยเนาะ โอ้ยตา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 ยแล้วตายแล้วเห็ดปีนี้ทำไมเยอะจังเลย บ้า <laughs> ดูจำนงหอบเอาเลยโอ้โห เธอนี่ก็ไม่เบานะเธอเนี่ย พี่น้องเอ้ยสะออนโอ้ยจำนงเอ้ย เดี๋ยวจะให้ยืมถุงดอก หลายคักหลายแน่มึงในพี่น้องพะนะพะนะอุ้ย อุ้ยพะนะ พี่น้อง <laughs> เออยอมแพ้แล้วจ้ายอมแพ้ยอมแพ้ อืม เกิดได้ไงมากก็ไม่เคยเห็นเห็ดหลายปานนี้เนาะ อุ้ย อยู่บ้านเฮาบ่ออกหลายปานนี้ เบิ่งนี่พี่น้อง ยายติ๋มก็สิเอาดอกอ่อนๆจุ่มๆนี่ล่ะ คำละเด้
คำหนึ่งที่มือกับตาเหรอ
เออ
เขาต้องไปเลย
พูน่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยสะออนดี
หลายอีหลีเบิ้งนี่
เอ้ยจำนงอยู่ใส่เด้
นี่
อู้ จำนงดูสิพี่น้องจ๋าจำนงหอบเอาหอบเอา สะออนเนาะ
บ่ได้เก็บเอา
ขนาดเอาแต่ดอกน้อยๆได้เนาะน้องเนาะ พี่น้องมึงนี่
ว่ามีดหนูเสียเหรอวะ
มาพี่น้องเบิ่งนี่ สายยาเต็มตายอมแพ้และเด้อบ่เอาแล้ว <laughs> บ่เอาแล้ว พี่น้องมันจะได้เปิดเฟซเอาเลยเด้อนี่ อุ้ย เนี่ยเนี่ย เยอะเกินปุยมุ้ยไปไหมเนี่ยโอ้โห พูนะ พี่น้องเอ้ยจะแม่นศาสตร์ผู้ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนหลายกระดอกกระเดีย นี่นะพี่น้องเอ้ยเอาแต่อันจุ่มๆนี่ละ นี่นี่ดอกนึงนี่ อุ้ย พี่ พี่น่ะขาใหญ่ๆนี่มาขาใหญ่ๆยังสิพี่น้องโอ้ย อ่อนซ้อน <laughs> เจนเอ้ยพี่สะอ่อน อุ้ยพี่สะอ่อนเจน ไม่เคยเห็นเห็ดหลายปานนี่เป็นยังไง
อุ้ย
สะใจไหมจ๊ะอู้พี่น้องเบิ่ง
สะใจ พี่น้องเต็มตา
อู้แต่ละคนแต่ละคนเบิ่งเอา <laughs> บาดนี้บัดลงมือ <laughs> ดูสิของสาวบุรีรัมย์จำนง
อันนี้ก็สาวอุบล
นี่เบิ่งดูนี่โอ้ย เนี่ยของยายติ๋มจ้านี่ บ่เอาหลายเด้อ ลูกหลามูนี่เอาซ้ำนี่พอ
เต็มมือเนี่ย
อืม อันนี้ก็ของสาวอุบลนะคะเนี่ย
สาวอุบลค่ะเนี่ยเนี่ย
อืม
ไม่หาเปล่าเนี่ย
<laughs> พอแล้วเพิ่นว่า
หลายนะ
บ่เคยเจอจังซี่เห็นบ่กี้
อืม
ตอนมันงามๆนี่ถ่ายรูปเอาเพื่อเฮาขึ้นเมื่อนะมันสิมันสิซ้ำ
เละซ้ำ
มันมันมันสิซ้ำมันสีดำมันสิบ่งาม เนี่ยถ่ายรูปเอาเลยตอนนี้ บ่แล้วว่าสิไปหาอีกโย <laughs> พอทันพ่อบ่
ผู้ใดสิหาหนูบ่หา
พ่อแล้วเด้อพี่
พอแล้ว
ถ้าแม่นหมู่เฮามาหม่องนี้ก่อนนะหมู่เฮาก็ได้อันนุ่มๆแล้วหมู่เฮาก็บ่ได้ไปพุ่น
เอาได้นี่เนาะ
เอาบ่โอ้ยหางเห็ด โอ้ย ตะเบิงดูโอ้ยเจนนี่
เอา
ถุงหวำมาก
พี่หนูเอา
นี่
ไว้แบกเม่เจ้า
นอนกับเห็ดเลย
หนาหนาวไงหนาหนาวบ่มีเห็ดเราไว้แบกเม่
จำนงเอ้ ย
เอ
เจ๊ตึกปลาเห็ดเด้อ
อ ใช่ไหม
ดูสิสวยงามเยอะแยะจำนงคนเดียวป่าลาบ
เป็น
แป้นเอิดเติดเลย
แฟน
เป็นจำนงมาป่า
ได้จักถุงฮะหาบได้อยู่บ่ฮะ
หาบได้บ่ล่ะ
หนู
นี่นี่นี่หาเอานี่เอาไม้หนูไปหาไปเลย
เอาบ่ไม่หาบ นี่ไม้หนูไปหาบนี่
เดี๋ยวเพิ่งจะเบิ่งให้สิเก็บเอาดอกได้แน่นี่ เนาะอยากได้ทุกดอก
ไปเหยียบเห็ดโอ้เห็ดจะเป็นหลายให้ในเวิ้งนั่น
แต่ว่า นี่พี่น้อง
ดอกมันงามเลยเอา
ไม่ได้เป็น
มากลับบ้าน
ที่คนเฮานี่ล่ะพี่น้องเฮา
ไปกลับบ้านเฮา
ป้าดมือนั่นจะลงยังไงพี่น้อง
แล่นลงแล้วฟ้าวแห้งเนาะ
มือนั่นแห้งแต่มีฝนบ่
บ่
บ่
มื้อนั้นฝนไม่ตก
อันนี้มัน
แม่น ไหวไหมไหวไหม
ไปไหวไหวไหว
เฮ้ยสู้ๆ
สู้สู้